สำหรับรถเข้าใหม่คันนี้ค่ะพี่ Toyota Vios 1.5 Entry นะคะ Vios ขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนนะคะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้ 359,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทาสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ สีสม่ำเสมอกันทั้งคันนะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานค่ะ ด้านหน้านะกระจังหน้าลักษณะแบบ piano black แบบนี้นะคะ ไฟหน้าโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงาน ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีตัว Vios อยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่นะ ในโคมนะคะสำหรับตัวล้อได้เป็นล้อกระทะค่ะ คันนี้ได้ขอบ 15 นะพี่นะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะพี่นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะ แต่งด้วยลายกราฟิกแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยใหม่แบบนี้นะคะ คันนี้มาดูโครงสร้างกันดีกว่าพี่ค่ะ คันนี้ โครงสร้างนะคะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอ เม็ดดอทเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพแน่นชัดแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถปี 20 นะลืมแจ้งเลยกับเลขไมล์70,000พี่จ๋าไวนิดนึงนะ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับภายในนะคะ legroom กว้างนะเบาะผ้าสีดำลายกราฟิกเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยสำหรับด้านท้ายนะคะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยนะพี่สำหรับท้ายนะจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบเลยนะคะ ดูยางอะไหล่คันนี้นิดนึงนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบเลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงพร้อมใช้งานนะคะ อยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ดูบล็อกเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมนะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาแน่นอน ซื้อรถที่เรานะพี่ได้รถโครงสร้างเกรด A ดูหัวน็อตเลยนะคะ ได้หัวน็อตเดิมแท้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับทั้ง2ด้านเลยนะพี่นะสำหรับด้านท้ายนะคะ ซื้อรถกับ thorauto นะพี่ได้รถเกรด A แน่นอนไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะ โครงสร้างได้ 5 ดาวทุกคันพี่จ๋ามาดูภายในคันนี้นะคะ สำหรับภายในนะจะเป็นเบาะผ้าที่บอกเลยสะอาดสะอ้านสวยแบบนี้นะคะ เพดานอยู่ในสภาพสวยนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มียันไม่มีเจิมเลย มาดูกันต่อที่ฝั่งคนขับค่ะ สำหรับฝั่งคนขับนั้นหนูขออนุญาตขึ้นไปนั่งดีกว่านะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถด้วยนะพี่นะ อ่ะพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 74,000 เท่านั้นที่คุ้มๆเลยกับเลขไมล์คันนี้นะคะ เครื่องเสียงได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานฟัง AM FM ได้แล้วก็ CD ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ระบบอนาล็อกค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะ พี่ดูโครงสร้างคันนี้เพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ นี่เลยหัวน็อตเดิมแท้นะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับแผ่นเติมลมยางอยู่ครบนะ ดูเพิ่มเติมตรงนี้หน่อย นี่ นะไม่ใช่รถตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรีบตัดสินใจเลยนะกับราคา 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัวหน้าห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งทางไกลทางใกล้วิ่งได้นะพี่นะ ประหยัดน้ำมันด้วย นะคะอ่ะเปิดเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์ได้เป็นตัวนี้เลย VVTi นะคะ ประหยัดน้ำมันใช้งานทางใกล้ทางไกลสบายๆเลยนะคะ คานด้านหน้าพี่ดูได้เป็นคานเดิมคานแท้สติกเกอร์อยู่ครบนะหมุดสวยๆแบบนี้เลย ฝั่งตะเข็บฝั่ง หัวน็อตนะพี่เบ้าโช้คเป็นไง นี่นะ เดิมแท้ทั้งคันไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ฝากระโปรงหัวน็อตนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบฉนวนกันความร้อนมีนะพี่นะพี่ดูปั๊มนูนโรงงานนะคะมีให้เห็นอยู่เลยนะคะเบ้าโช้คมอกครบเลยพี่จุด mark สีโรงงานแน่น ๆ เลยสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะกำลังมองหารถที่ ใช้งานยาวๆนะอึดถึกทนนะคะ maintenance ดูแลถูกนะคะอะไหล่หาง่ายนะ Vios ตอบโจทย์แน่นอนกับราคา 359,000 บาทได้รถปี 20 กับเลขไมล์70,000 เท่านั้นนะผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท พี่ๆท่านไหนนะ สนใจรีบๆเลยไวนิดนึงติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ